ณ เมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่มีการค้าขายมั่งคั่ง มีพ่อค้าวานิชมากมายเดินทางผ่านไปมาเพื่อทำการค้าขาย ทำให้เมืองแห่งนี้นั้น มีผู้คนพากันมาตั้งรกราก อาศัยทำมาหากินกันมากมาย ชาวบ้านที่ไม่ได้ทำการค้า แม้ทำการเกษตรก็มีความมั่งคั่ง เพราะเป็นเมืองที่มีดินน้ำอุดมสมบูรณ์ เมื่อเมืองมีความมั่งคั่ง หันไปทางใดก็มีแต่การค้าขาย เงินทองก็สะพัด ผู้คนอยู่กันอย่างสุขกายสบายใจ แต่พอมีข่าวเรื่องเมืองมั่งคั่งแห่งนี้เผยแพร่ออกไป ก็มีหัวขโมยเดินทางมุ่งมาที่เมืองนี้ เพื่ออาศัยก่ออาชีพทุจริต แอบลักเล็กขโมยน้อย จากเริ่มแรกมีแค่คนเดียว ก็เริ่มมี2 คน 3 คน และมีมากขึ้น นับวันยิ่งก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและพ่อค้าวานิช จนเรื่องนี้ไปถึงหูของเจ้าเมือง เจ้าเมืองก็เลยออกมาประกาศต่อหน้าประชาชน ข้าไม่ต้องการให้เมืองของข้า มีขโมยมาอาศัยอยู่ ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนและผู้ผ่านทาง ข้าขอประกาศว่า หากใครจับเจ้าหัวขโมยได้ ข้าจะมีรางวัลให้เป็นทองคำแท่ง มากพอที่จะสุขสบายไปทั้งชาติ เมื่อเจ้าเมืองประกาศเสียอย่างนี้ ก็มีแต่คนอยากจะจับโจรขโมยเหล่านั้นให้ได้ ต่างฝ่ายต้องคอยจ้องระวังและคอยสอดสายตา มองหาผู้ที่มีพิรุธ หวังจะจับส่งให้เจ้าเมืองเพื่อจะได้รับรางวัลใหญ่ แต่จนแล้วจนรอด ก็ยังไม่มีใครจับหัวขโมยได้สักที เพราะพวกมันต่างช่วยกันทำงานเป็นทีม คอยส่งข่าวและบอกข่าวแก่กัน ว่าตอนนี้มีทหารคอยจับตาอยู่ที่ใด ทำให้พวกมันรอดพ้นจากการจับกุมไปได้ซะทุกที นานวันเข้าก็ยังไม่สามารถจับขโมยได้ มีแต่ชาวบ้านมาร้องทุกข์ว่าบ้านถูกขโมยขึ้นไปยกเค้า กองคาราวานพ่อค้าหลายคน ก็โดนแอบขโมยสินค้า ซึ่งนั่นทำให้เจ้าเมืองโมโหมาก ไอ้หัวขโมยนี่ มันช่างกระทำอุกอาจ ข้าขอเพิ่มรางวัลให้กับคนที่สามารถจับมันมาส่งตัวให้กับข้าได้ เจ้าเมืองประกาศก้าวเช่นนี้ ทหารก็เร่งตรวจตามากยิ่งขึ้น ชาวบ้านและพ่อค้าวานิชก็ช่วยกัน ส่วนหนึ่งคือต้องการจัดการกับหัวขโมยที่ก่อความเดือดร้อน อีกส่วนหนึ่งก็เพราะอยากได้ทองคำ อันเป็นรางวัลนำจับ สุดท้ายหัวขโมยก็ถูกจับส่งทางการทีละคนทีละคน เหลือเพียงเจ้าหัวขโมยที่เจ้าเล่ห์ที่สุดเพียงคนเดียว น้อย ไอ้เจ้าเมืองนี่ มันบังอาจมาตัดมือตัดขาของข้า ทำให้ลูกน้องข้าโดนจับจนหมด เดี๋ยวข้าจะไปขโมยของในคฤหาสน์ของมัน ให้มันเสียหน้าซะให้เข็ด เจ้าหัวขโมยผู้เหลือตัวคนเดียวโดเด เอ่ยถึงเจ้าเมืองด้วยความคับแค้นใจ วันนั้นมันจึงวางแผนที่จะเข้าไปขโมยของในบ้านเจ้าเมือง เพื่อทำให้เขาได้เสียหน้า มาว่ากันถึงเรื่องของท่านเจ้าเมือง ที่ภายนอกนั้น ใครๆต่างก็นิยมชมชอบในความทุ่มเท และรักชาวเมืองของเขา ในยามที่ชาวเมืองเดือดร้อน เขาเป็นต้องรีบหาทางแก้ไขให้อย่างไม่รีรอ แต่ใครจะรู้ได้ว่า ในบ้านของเจ้าเมืองเองนั้น ก็มีปัญหาใหญ่ที่เจ้าตัวแก้ไขไม่ได้ นั่นคือเขามีภรรยาถึง2 คน การเมืองการมุ้งในบ้านของเจ้าเมืองนั้น เข้าทำนองเมียสองต้องห้ามไม่มีผิด ภรรยาคนแรกของเจ้าเมืองนั้น เป็นหญิงสาวที่รักกับเจ้าเมืองมาตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มสาวทั้งคู่ นางแต่งงานกับเจ้าเมืองมาตั้งแต่ยังเป็นสาวรุ่น จนกระทั่งมีลูกด้วยกัน3 คน ก็เลยมีหุ่นอวบอ้วน ไม่เหมือนเมื่อตอนสมัยแต่งงานใหม่ๆ แต่กระนั้น เรื่องของการควบคุมคนงานในบ้าน นางก็ทำได้อย่างไม่มีที่ติ สมกับเป็นหลังบ้านของท่านเจ้าเมือง ฝ่ายภรรยาคนที่สองนั้น อายุน้อยกว่าภรรยาคนแรกหลายปี เจ้าเมืองแต่งนางเข้ามา เพราะปรารถนาอยากจะมีเมียที่สาวและสวย แม้นางจะไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีพ่อแม่ที่ร่ำรวย แต่นางก็มีรูปเป็นทรัพย์ เวลาเจ้าเมืองพานางออกงานไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนชื่นชม ภรรยาคนแรกรู้สึกหมั่นไส้ภรรยาคนที่สองมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะสามียังคงยกย่องให้เกียรตินาง ไม่ได้ลดน้อยลงแต่อย่างใด เพียงแต่ไม่ค่อยจะพานางออกงานเท่านั้น เรื่องการครองรักครองเรือน ท่านเจ้าเมืองก็พยายามจัดสรรให้ดีที่สุด คฤหาสน์หลังใหญ่โตของเขานั้น มี2 ชั้น และกว้างขวางใหญ่โตหลายห้อง เจ้าเมืองให้ภรรยาคนที่สองอยู่ชั้นบน ส่วนภรรยาคนแรกอยู่ชั้นล่างกับลูกๆ โดยเจ้าเมืองอ้างว่าไม่อยากให้นางต้องเดินขึ้นบันไดด้วยความลำบาก เจ้าเมืองแบ่งเวลาให้กับเมียทั้งสองเท่าๆกัน โดยจะไปนอนกับพวกนางคืนเว้นคืน แต่ละนางก็พยายามเอาใจเจ้าเมืองกันสุดฤทธิ์สุดเดช ทั้งทำอาหารและบีบนวด หวังจะให้เจ้าเมืองอยู่กับนางเกิน1 วัน 1 คืน มีอยู่วันหนึ่งภรรยาคนที่สองทำอาหารได้อร่อยถูกปากเจ้าเมืองมาก เจ้าเมืองก็เลยกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยและเพลิดเพลินอยู่กับนาง ทานอีกสิคะท่านพี่ เมียคนสองของเจ้าเมืองพยายามเอาอกเอาใจอย่างเต็มที่ วันนี้ข้าทำแต่อาหารที่ท่านชอบทั้งนั้นเลย แม่ น้องช่างรู้ใจพี่เสียจริงๆอาหารพวกนี้ถูกปากพี่เหลือเกิน เดี๋ยวพอท่านพี่ทานอาหารเสร็จข้าจะนวดให้ท่านด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ท่านพี่คงเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาเจ้าหัวขโมยคนนั้น ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าเมืองยิ้มหวานให้กับเมียคนโปรด หลังจากทานอาหารอิ่มแล้ว เจ้าเมืองก็นั่งพูดคุยเล่นกับเมียคนที่สอง จากนั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่ามานอนให้เมียนวดสบายใจเฉิบ ก่อนที่จะนอนค้างที่ชั้นสองของคฤหาสน์กับเมียคนนี้ วันต่อมาเมียคนที่สองก็ทำอาหารแสนอร่อยให้อีกครั้ง และยกขึ้นไปเตรียมไว้บนชั้นสองของคฤหาสน์เหมือนเคย เมื่อเจ้าเมืองกลับมาจากทำงานก็ตรงดิ่งขึ้นไปชั้นสองของคฤหาสน์ แล้วเมียคนที่สองก็ปรนนิบัติพัดวีเขาเหมือนเดิม เป็นอันว่าเจ้าเมืองก็นอนค้างกับเมียสาวอีกเป็นคืนที่สอง ฝ่ายเมียคนแรกก็คับแค้นใจมากที่เจ้าเมืองละเลยนาง ถึงขั้นละเมิดกฎที่เขาได้ตั้งเอาไว้เสียเอง จากตอนแรกที่บอกว่าจะแบ่งเวลาให้เท่าๆกัน เขากลับไปอยู่กับเมียคนที่สองเกินกำหนด นางจึงตั้งใจว่าวันพรุ่งนี้ หากเจ้าเมืองไม่ยอมอยู่กับนาง นางก็จะไม่ยอมอีก วันต่อมาเป็นวันที่เจ้าหัวขโมยตัวแสบ วางแผนจะมาย่องเบาบ้านท่านเจ้าเมือง มันลักลอบเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ ตอนช่วงที่คนงานในบ้านกำลังทำงานบ้านกันอย่างวุ่นวาย คนสวนมัวแต่รดน้ำต้นไม้ คนงานหญิงก็ง่วนอยู่ในครัวเพื่อทำอาหารเลิศรส ตามคำสั่งของภรรยาเจ้าเมืองทั้งสองคน เจ้าขโมยได้แอบหลบอยู่ที่ใต้บันได ตั้งใจจะรอจังหวะให้ปลอดคน เพื่อลอบเข้าไปยังห้องต่างๆไปขโมยของมีค่า ทว่าระหว่างที่มันกำลังหลบซ่อนตัวอยู่นั้น ท่านเจ้าเมืองก็กลับมาบ้านพอดี เจ้าเมืองค่อยๆย่องหมายจะเดินขึ้นชั้นสองของคฤหาสน์เพื่อไปอยู่กับเมียสาว แต่เมียแรกของเขามาเห็นเข้าพอดีจึงตรงเข้ามาดึงมือของเขาไว้ ท่านพี่ นั่นท่านกำลังจะไปไหน ข้าไม่ได้จะไปไหน ข้าเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน เจ้าเมืองแก้ตัวไปน้ำขุ่นๆทั้งที่กำลังยืนอยู่บนบันได ข้าเห็นอยู่ ว่าท่านกำลังจะขึ้นบันไดไปหานางเมียรอง และท่านยังมาแก้ตัวแบบนี้อีกเหรอ เป็นตายยังไง ข้าก็ไม่ยอมให้ท่านขึ้นไปอยู่กับมันอีกคืนหรอกนะ ท่านอยู่กับมันมา2 คืนแล้ว นางโกรธสามีและกระทืบเท้าเร่าๆอยู่บนบันไดไม้ ที่ขัดเงาจนเป็นมันวับ เจ้าหัวขโมยที่อยู่ด้านล่างบันไดถึงกับเอามือกุมหัว เพราะบันไดยุบลงมาโดนกลางหัวมันพอดี แรงกระทืบเท้าปังๆของภรรยาคนแรกที่มีหุ่นคล้ายกับช้าง ทำให้มันนึกในใจว่าต้องหาที่หลบซ่อนเสียใหม่ แต่ยังไม่ทันที่มันจะหลบไปไหน ภรรยาคนที่สองของเจ้าเมืองก็วิ่งตึงๆลงบันไดมาจากชั้นสองของบ้าน นางตรงเข้ามายื้อแขนเจ้าเมืองเอาไว้อีกข้าง เป็นอันว่าไม้กระดานยุบมาโดนหัวเจ้าขโมยเสียอีกหนึ่งที ท่านมีสิทธิ์อะไรมายื้อแขนท่านพี่ไว้แบบนี้ เมียคนรองต่อว่าเมียคนแรก ก็ท่านพี่อยู่กับเจ้ามา2 คืนแล้ว คืนนี้ต้องเป็นสิทธิ์ของข้า เมียคนแรกตะโกนเสียงดังลั่น จนเจ้าหัวขโมยต้องยกมือขึ้นอุดหู เช่นเดียวกับท่านเจ้าเมือง ที่อยากจะอุดหูแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะแขนทั้งสองข้างถูกยื้อเอาไว้ ด้วยเมียทั้งสองคน ข้าไม่ยอม คืนนี้ท่านพี่ต้องอยู่กับข้า ฝันไปเถิดนางเมียรอง คืนนี้ท่านพี่ต้องค้างกับข้าเท่านั้น ถ้าใครมาขวาง ข้าจะกระทืบให้เละไปเลย ไม่พูดเปล่านางยังกระทืบเท้าโครมโครมจนบันไดสะเทือน เจ้าหัวขโมยที่อยู่ใต้บันไดทนแทบไม่ไหว เพราะบันไดโดนหัวมันไปหลายที มันจึงรีบหลบมาอยู่ที่หลังแจกันกระเบื้องลายครามขนาดใหญ่เท่าตัวคน ที่ประดับด้วยดอกไม้ผ้าไหมประดิษฐ์อย่างสวยงาม จนสามารถบังเขามิดทั้งตัว ท่านพี่ลงมากับข้าเดี๋ยวนี้ เมียคนแรกยื้อเจ้าเมืองอย่างแรง จนเขาเซตามนางลงมาที่ชั้นล่าง ตามมาด้วยเมียคนสองที่ไม่ยอมปล่อยมือเจ้าเมือง เลยเซตามกันมาทั้งคู่ จนทั้งหมดเกือบจะเสียหลักมาชนแจกันใบยักษ์ ทำให้เจ้าหัวขโมยใจหายใจคว่ำ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสหนีไปหลบที่อื่น ปล่อยมือท่านพี่นะนางช้างอ้วน แกทำให้ท่านพี่เจ็บ เมียรองตะโกนด่าเมียแรกมือก็ไม่ยอมปล่อย แถมยังคงยื้อยุดเจ้าเมืองแข่งกับเมียแรกอยู่อย่างนั้น ข้าไม่ปล่อย แกนั่นแหละต้องปล่อย นางคนผอมแห้งเหมือนไม้เสียบผี ปล่อยมือท่านพี่เดี๋ยวนี้ เมียแรกยื้อตัวเจ้าเมืองกลับมา เป็นอันว่ายื้อกันไปยื้อกันมา จนเจ้าเมืองรู้สึกเจ็บแขน ปล่อยข้าปล่อยข้าก่อน ข้าเจ็บแขน เจ้าเมืองร้องอ้อนวอนต่อเมียทั้งสอง ไม่ปล่อยข้าไม่ปล่อย นางทั้งสองร้องตะโกนพร้อมกัน เจ้าเมืองก็จนปัญญาจะสั่งห้ามเมีย เจ็บก็เจ็บ ร้องห้ามนางทั้งสองก็ไม่ฟัง เพราะต่างก็พากันยื้อยุดไปมา นางไม้เสียบผี ปล่อยท่านพี่นะ เมียแรกด่าเมียรองแล้วยื้อยุดสุดแรง จนเจ้าเมืองเซตามนางมาพร้อมกับเมียสอง ทำให้ทั้งหมดเสียหลักไปชนแจกันดังโครมใหญ่ แจกันใบนั้นแตกละเอียด เศษกระเบื้องบาดขาเจ้าหัวขโมยเป็นแผลใหญ่ จนเลือดไหลออกมา มันจะร้องเพราะความเจ็บปวดก็ร้องไม่ได้ เพราะกลัวคนจะรู้เสียก่อน ว่ามันแอบเข้ามาในบ้านของท่านเจ้าเมือง มันรีบเผ่นไปหลบหลังเสาไม้อย่างว่องไว เสียงแจกันแตก เสียงทะเลาะกันวุ่นวาย ทำให้คนสวนและคนงานในครัว พากันวิ่งมาดูเจ้านายทั้งสาม บ้างก็ยังมีจอบเสียมติดมือมา บ้างก็มีมีดทำครัวติดมือมาด้วย เจ้าเมืองพยายามลุกขึ้นตั้งหลัก หลังจากล้มลงไป แล้วโดนเศษกระเบื้องแจกันบาดมือจนเลือดไหล ฝ่ายเมียคนรอง พอเสียหลักล้มชนแจกันจนเจ็บสะโพก นางก็โมโหเมียคนแรก ตะโกนด่าทออย่างไม่ไว้หน้ากัน แก นางช้างน้ำ นางยักษ์ขมูขี กล้าดียังไงมาทำให้ข้ากับท่านพี่ต้องเจ็บตัว แกอย่าอยู่เลย เมียรองว่าอย่างนั้น ในขณะที่เหลือบสายตาไปเห็นแม่ครัวถือมีดอยู่ นางถลันไปแย่งมีดมาสองเล่ม และขว้างเข้าใส่เมียแรก โดยไม่กลัวเลยสักนิด ว่าผัวตัวเองอาจจะได้รับลูกหลงไปด้วย ตายซะเถิดนางอ้วน มีดแรกพุ่งแหวกอากาศหวือไปทางเสา แล้วเสียบเข้าที่ต้นแขนของเจ้าหัวขโมยพอดิบพอดี มันยกมืออีกข้างขึ้นอุดปากตัวเอง เพื่อไม่ให้ร้องออกมา ทว่าเมื่อมีดเล่มที่สองพุ่งตามมาอีก และปักเข้าที่ต้นขาของมัน แต่คราวนี้มันสุดจะทน โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยกันด้วย เจ้าหัวขโมยร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ล้มกลิ้งออกมาจากหลังเสา เอ้ย นั่นใคร มันคือไอ้หัวขโมยหรือเปล่า คนงานร้องตะโกนกันดังลั่น เมื่อเห็นว่าคนที่ร้องด้วยความเจ็บปวดนั้น โพกผ้าปิดหน้าปิดตามิดชิด จับมันเอาไว้ มันต้องเป็นไอ้หัวขโมยแน่ๆ แม้จะกำลังโดนยื้อยุดจากเมียทั้งสอง แต่เจ้าเมืองก็ยังตาไว หันไปสั่งให้คนงานจับตัวเจ้าหัวขโมยเอาไว้ ส่วนเจ้าหัวขโมยดวงซวย แม้อยากจะหนีก็หนีไม่ได้ เพราะมีมีดปักเอาไว้ที่แขนและขา จนเลือดไหลอาบ ซ้ำแผลที่โดนเศษกระเบื้องบาดก็ยังมีเลือดไหลไม่หยุด พากูไปรักษาก่อน ช่วยกูก่อน เจ้าหัวขโมยร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนจะร้องออกมาอีกครั้ง โอ้ย ที่มันร้องโอยเพราะโดนคนงานตบหัวดังผัวอย่างแรง เป็นหัวขโมย ริอ่านจะมาสั่งข้าเหรอ เอ็งเตรียมตัวโดนท่านเจ้าเมืองตัดสินโทษเถอะ เจ้าเมืองของพวกเอ็งจะมีน้ำยาอะไรมาตัดสินโทษข้า ขนาดมันยังตัดสินเรื่องการบ้านการมุ้งของมันไม่ได้เลย เจ้าหัวขโมยเอ่ยปรามาส ทำให้เจ้าเมืองโมโหจนควันออกหู เอามันมาที่ศาลากลางเมือง ข้าจะตัดสินโทษมัน ท่านเจ้าเมืองร้องสั่ง ส่วนเมียทั้งสองก็ต้องเลิกยื้อแย่งแขนของสามีแต่โดยดีเพราะต้องปล่อยให้สามีไปทำหน้าที่เสียก่อน ที่ศาลากลางเมือง เจ้าหัวขโมยได้รับการรักษาแผลในเบื้องต้นแล้ว มันกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองและเจ้าหน้าที่ รวมถึงชาวบ้านที่เคยเดือดร้อน เพราะโดนมันกับพรรคพวกขโมยของมีค่าไป จะตัดสินอะไรก็ตัดสินมา ข้าเสียเลือดเพราะความวุ่นวายในบ้านท่านมามากพอแล้ว คนอะไร ต่อหน้าชาวบ้านชาวเมืองก็ทำเป็นเด็ดขาด วางอำนาจใส่ทุกคน ที่ไหนได้ เวลาอยู่บ้านกลับกลัวเมียจนหงอ เจ้าหัวขโมยตะโกนใส่หน้าเจ้าเมือง ทำให้เจ้าเมืองโมโหอย่างหนัก ที่หัวขโมยบังอาจเอาเรื่องการมุ้งของเขา มากล่าวต่อหน้าทุกคน ทำให้เขารู้สึกอับอายเป็นอันมาก ส่วนเมียทั้งสองคนก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองทำผิด ต่างพากันเชิดหน้าท้าทายใส่กัน เมื่อเจ้าเมืองเห็นอย่างนั้น เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ดีละ ในเมื่อเจ้าเอาเรื่องอันแสนน่าอับอายและน่าปวดหัวในบ้านของข้า มาประจานให้ทุกคนได้รู้ ข้าก็จะให้เจ้าได้ริมรสความวุ่นวายนั้นเสียบ้าง เจ้าจะทำอะไร เจ้าหัวขโมยตะโกนถามซึ่งในใจก็นึกหวาดหวั่นอยู่ครามครัน ข้าขอตัดสินให้เจ้า ได้รับความทรมานวุ่นวายใจเช่นเดียวกับข้า ข้าขอยกเมียทั้งสองคนนี้ ให้เป็นเมียของเจ้า ไม่นะท่านพี่ข้าไม่ยอม เมียทั้งสองของเขาร้องประท้วง ข้าก็ไม่เอา ข้าไม่อยากปวดหัวเจียนตายแบบแก ไอ้เจ้าเมือง หัวขโมยเองก็ไม่ยอมเช่นกัน ก็เลือกเอา ถ้าไม่ยอมอยู่กัน ข้าจะสั่งลงโทษพวกเจ้าทั้งสามถึงตาย เจ้าเมืองออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด ข้าผิดอะไรท่านพี่ เจ้าทั้งสองทำตัวไม่สมกับเป็นศรีภรรยาของข้า คิดถึงแต่ตัวเอง ยามทะเลาะเบาะแว้งกันก็ทำร้ายข้าได้ ไม่คิดเลยว่าข้าอาจจะบาดเจ็บถึงตายได้ เจ้าเมียคนแรก เจ้าฉุดกระชากลากถูข้า จนไปชนแจกันจนแตก เศษกระเบื้องบาดข้าจนเลือดไหลเป็นแผลเวอะหวะ เจ้าเมืองจารณัยความผิดของเมียคนแรก ส่วนเจ้า เขาชี้ไปที่เมียคนที่สองของเขา เจ้าเอาแต่โมโหมุทะลุ ปามีดสองเล่มมาทางข้า โดยไม่ได้สนใจว่าข้าจะได้รับอันตรายไหม ดีนะที่เจ้าหัวขโมยมันรับกรรมไปแทน ไม่อย่างนั้น คงเป็นข้าที่โดนมีดพุ่งเข้าใส่จนตาย ข้าไม่ได้ตั้งใจนะท่านพี่ เมียคนรองโอดครวญขึ้นมาบ้าง ส่วนเจ้าหัวขโมย เจ้ากับพรรคพวก ต่างออกตระเวนลักทรัพย์พ่อค้าประชาชนในเมืองของข้า ก่อความเดือดร้อนไปทั่ว จนทำให้คนไม่อยากมาทำการค้าณเมืองแห่งนี้ ซ้ำยังคิดจะมาลักลอบของในบ้านของข้าอีก เพราะฉะนั้น ข้าว่าพวกเจ้าทั้งสามเหมาะสมกันดีแล้ว หากพวกเจ้าไม่ไปแต่งงานอยู่ด้วยกัน ข้าจะประหารเจ้าเสีย พวกเจ้าจะยอมหรือไม่ ทั้งสามคนคอตก ไม่กล้าเอ่ยปฏิเสธ จำต้องยอมรับโทษนั้น แล้วไปครองคู่กันตามคำตัดสินของเจ้าเมืองแต่โดยดี นับแต่นั้นมา ชีวิตของท่านเจ้าเมืองก็มีแต่ความสงบสุข เพราะเขาไม่คิดจะมีเมียอีก ได้แต่อยู่กับลูกๆของเขาไป และทำหน้าที่เจ้าเมืองอย่างดีที่สุด ส่วนชาวเมืองและพ่อค้าวานิชก็ปลอดภัย เพราะไม่มีขโมยมาลักทรัพย์ ฟากหัวขโมยกับเมียบังคับของเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างปวดหัววุ่นวายทุกวัน สมกับที่ใครๆพูดกันว่า เมียสองต้องห้าม จะเลิกก็ไม่ได้ เพราะเจ้าเมืองสั่งให้คนคอยกำกับควบคุมเอาไว้ เรียกได้ว่าได้รับผลกรรมไปตามๆกัน